บันทึกความทรงจำ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทุเรียน หนึ่งปีสามเดือน นะครับ ปลูกได้หนึ่งปีสามเดือนต้นละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ หลังจากแต่งกิ่งไปเรียบร้อย หนึ่งปีสามเดือนนะครับ บางต้นก็สูงใหญ่สวยมาก แตกยอดสวยมากเลย ระยะการปลูก แปดคูณแปด นะครับ เอามาอวดกัน บันทึกความทรงจำ ถ่ายไว้เอาลง YouTube วิดีโอจะได้ไม่หายนะครับ สวยๆเลยครับ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนหมอนทอง ยี่สิบห้า บาทนะครับ เสียดายปลูกช้านะครับ ลงมือปลูกช้าไป เพื่อนผมมันได้กินแล้วนะ เรากำลังเริ่มนะครับ เมื่อเช้าแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งไป ต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ หนึ่งปีสามเดือนนะครับ